สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เอาอินเวอร์เตอร์ ประกอบเองมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์ที่ เคยรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ บอร์ด สิบสอง มอสเฟต กับ หม้อแปลง UPS นะครับ ตอนนี้จับประกอบลงกล่อง อ่ะก็ layout การประกอบประมาณนี้นะครับ ด้านใน บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ยึดกับเสา เสาที่เป็นทองเหลืองนะฮะต่อกันสามท่อนนะครับ ยกสูงขึ้นมาเพื่อให้ตัว sink มันมาถึงพัดลมตัวนี้นะครับ ยกขึ้นมาสามท่อนเลยนะฮะสูงขึ้นมา นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสายแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะต่อเข้ามาที่ sink นี้ไฟบวกนะครับ ส่วนไฟลบ นะครับ ต่อเข้ามาที่ตรงนี้ เอาทองแดงนะฮะทองแดง busbar อ่า busbar ของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ มาทำเป็นสะพานไฟเพื่อเชื่อมต่อไฟจุดไฟลบมันมีซึ่งมันมีสองจุดนะครับ ก็เชื่อมต่อถึงกันให้กระแสมันไหลได้สะดวกนะ นะครับ อ่าส่วน sink สองตัวนี้นะฮะ เป็น output นะครับที่ต่อไปเข้าหม้อแปลงนะฮะอันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น inductor อ่า inductor ตัวเนี้ยนะครับ มันเล็กไปหน่อยผมเอามาเอามาใส่ไว้ก่อนนะฮะใส่ไว้ก่อน จริงๆไม่ต้องใช้ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ใช้ inductor ที่มีค่า ความเหนี่ยวนำที่ราวๆสี่สิบเจ็ดไมโครเฮนรี่นะฮะตัวนี้อยู่ประมาณสิบเอ็ดเองนะครับแต่มาใส่ไว้ก่อนดีกว่าดีกว่าไม่ใส่นะครับ นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ output นะฮะ output สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ต่อเข้าที่ terminal ตัวนี้นะฮะอ่าจริงๆเราต้องหาอะไรมาปิดสักหน่อยนึงนะเวลานั่น เวลาใช้งานแต่จริงๆใช้งานเวลามันมีฝาครอบนะครับ ฝาครอบก็ อ่าครอบฝาไว้แล้วก็คงไม่มีใครไปโดนมันแล้ว แต่ว่า มันอาจจะมีพวกแมลงพวกจิ้งจกอะไรเนี่ยเข้าไปเราก็เอาสกอตเทปปิดตัวนี้สักหน่อยหนึ่งนะกันมันช็อตนะฮะจุดนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับนี่นะฮะออกมาที่ เข้ามาที่ขั้วปลั๊กสามตาด้านหน้านี้นะครับมีทั้งหมดสี่อัน อ่านี่นะครับ ส่วนตัวนี้จอแสดงผล เอ ซี โวลต์มิเตอร์นะฮะ ก็ยังไม่ได้ซื้อมาใส่นะครับยังโล่งๆอยู่นะฮะนี่เป็นสวิตช์เปิดตัวเครื่อง นะครับก็ตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นสายสวิตช์นะฮะจุดเชื่อมต่อสายสวิตช์สาย feedback นะสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็พัดลมเนี่ยนะฮะพัดลม พัดลมตัวนี้ต่อ อ่าหันหัน ดูดอากาศออกนะครับแต่ เดี๋ยวผมว่าผมจะหันกลับมาเป่าดีกว่านะครับดูดออกอาจจะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่ากับเป่า แต่ว่าในกรณีที่มันมีตัวฝาครอบแล้วเนี่ย นะครับไอ้รูระบายรูความร้อนรูลมเข้าเนี่ยถ้าอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะดีถ้าดูดออกนะมันจะดูดลมเย็นเข้าผ่านพวกหม้อแปลงผ่านซิงค์ระบายความร้อนเอาความร้อนออกด้านหลังนะฮะเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งว่า หันเข้ากับดูดออกอันไหนระบายความร้อนดีกว่ากันนะครับ อ่าก็ ประกอบง่ายๆประมาณนี้นะฮะง่ายๆเลยนะครับ นะครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมีเท่านี้เหลือแต่เอาจอมาใส่อีกตัวหนึ่งก็จบแล้วนะครับ ใส่จออีกตัวหนึ่ง อ่า ก็เดี๋ยวจะ test ดูนะฮะเดี๋ยวจะ test ที่ สองพัน วัตต์นะครับ คือหม้อแปลง UPS ลูกนี้ตอนวันนั้นวันที่ผมรีวิวบอร์ดผม test ให้เพื่อนๆดูอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์มันก็โอเค นะครับโอเคใช้งานได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ test ที่ราวๆ สองพันสองร้อย วัตต์นะก็ลองดูว่าหม้อแปลง UPS ตัวนี้จะไหวหรือเปล่านะ ลูกไม่ใหญ่มากนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์เนี่ยจะจ่ายได้หรือเปล่านะครับ อ่าประกอบแล้วเดี๋ยวต้องลอง test หน่อยเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวผมไปเอา power supply เอาโหลดมา มาก่อนนะ ครับก็เตรียมอุปกรณ์มาทดสอบนะครับ power supply power supply สามพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ขั้วมันเล็กเนาะ ผมก็ ต่อเข้าไปแบบนี้เลยไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่า นะครับ ก็ นะเสียบปลั๊กดู อ่ะโอเคไฟเข้ามาแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์ อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะฮะ วัดไฟออก วัดตรงขั้วนี้เลย นะครับไฟออกที่สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โหลดตัวนี้ เตารีดนะฮะสองตัวเป็นเป็นฮีเตอร์ของเตารีดนะครับคือเตารีดมันพังแล้วแหละตัวกรอบมันพังผมเอาฮีเตอร์มันมาสองตัวนี่ ก็ราวๆ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ นี่นะฮะต่อปลั๊กมาเดี๋ยวจะเสียบเข้าไปเลย ก็ผมไม่ได้ไม่มันมันยังไม่มีมิเตอร์นะครับก็เลยไม่มีตัวมิเตอร์วัดวัตต์ให้ดูแต่เตารีดตัวนี้อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์เท่าที่ผมเคยอ่าเคยวัดเคยทดสอบนะฮะ ก็เสียบเข้าไปเลยดูว่าจะไหวหรือเปล่ามันจะยังไงไฟตกแค่ไหนยังไงลองดูนะฮะ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ตัดนะครับ เสียบแล้วมันตัดนะฮะลองดูเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ นะครับมันตัดแล้วติดขึ้นมาใหม่ นะฮะมันตัดนะครับมันไม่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 ได้ overload นะมันตัดเหมือนกับว่าไฟมันตก หรือว่าไฟ input มันตกนะลองดูนะ นี่นะครับ ก็คือมันตัดขึ้น ไฟแดง แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่นะฮะ ลองดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่าเสียบแล้วตัดนะฮะโหลด สองพัน วัตต์ เหมือนไฟไม่พอ นะครับแต่จริงๆแล้ว power supply ตัวนี้ ก็ สามพัน วัตต์นะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยปัญหามันอุ้ย อ่า ปัญหามันอาจจะอยู่ตรงนี้ นะฮะ ไอ้น็อตตัวเล็กๆเนี่ยมันอาจจะ อาจจะไม่พอนะครับอาจจะจ่ายออกมาไม่พอหรืออะไรตรงไหนสักอย่างหนึ่ง ไม่มั่นใจเนาะ เพราะว่าจริงๆมันไม่น่าจะตัดนะ เพราะว่าก่อนจะตัดเนี่ยมันถ้า ถ้าไฟมันพอเนี่ยมันจะต้อง overload ก่อนนะฮะแรงดันจะต้องตกก่อนนะครับแล้วตัด อี จี เอส ตัดนะฮะไฟแดง อี จี เอส ต้องกระพริบนะครับเตือนเราว่าไอ้ฟ้องเราว่าอ่ามันตัดอะไรตัดที่ตรงไหนแต่ว่าในกรณีเนี้ยเสียบปุ๊บ เหมือนอ่า เนี่ยตัวบอร์ดมันตัดเลย นี่นะครับ นี่นะครับเสียบปุ๊บตัดเสียบปุ๊บตัดตัดแล้วติดใหม่ เหมือนลักษณะว่า ไฟมันตกนะฮะ ไฟ input มันตก นะครับ ตกไปถึงแรงดันต่ำตัด เลยทำให้ วงจรตัดพอมันตัดไปแล้วไม่มีโหลดนะครับไฟมันกลับขึ้นมาที่ห้าสิบสามโวลต์บอร์ดก็ติดอีกนะฮะถ้าเราเสียบคาไว้มันก็จะตัดวนไปอย่างนี้นะฮะเสียบคาไว้นะครับ นะครับ ตัดวนอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเสียบนานไม่ได้เดี๋ยวพัง ก็ test ด้วย power supply ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอาไป test กับแบตเตอรี่ดีกว่านะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ดีกว่า เพื่อความชัวร์บางที power supply มันอาจจะ อาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ดึง ดึง สองพันสองร้อย วัตต์เนี่ยมันกินโหลดนะฮะกินโหลดจาก power supply เนี่ย มากกว่า สองพัน วัตต์อาจจะกินถึง สามพัน วัตต์ก็ได้ power supply อาจจะจ่ายไม่ไหวก็ได้อ่า ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่ามัน test เนี่ยเท่าที่ test เนี่ยมัน test แล้วมันตัดนะครับเสียบปลั๊กแล้วตัด เนี่ยประมาณนี้นะครับ บอร์ดตัดไม่ใช่ตัดจากการ overload นะฮะถ้าตัดจากการ overload ไฟ อี จี เอส จะกระพริบนะครับแรงดันจะตก อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปต่อกับแบตดีกว่านะฮะเดี๋ยว test กับแบตดีกว่านะครับ ครับก็เอาอินเวอร์เตอร์มาต่อกับแบตเรียบร้อยนะครับ ลองกับตัว switching แล้วมันตัดนะฮะ switching น่าจะจ่ายไฟได้ไม่พอนะครับ switching มันจ่ายได้ สามพัน วัตต์นะฮะอันนี้ก็มาต่อกับ busbar นี่นะครับอยู่ตรงปลายด้านนู้นเลย นะฮะแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมฟอสเฟต แปดสิบ แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับแต่แบต มัน ใช้ไปใกล้จะหมดแล้วนะฮะ เหลืออยู่ สิบสอง แอมป์ฮาวนะครับแรงดันอยู่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์วันนี้ก็ไม่มีแดด ให้ชาร์จนะครับไม่มีแดดเลย ชาร์จเข้ามาหน่อยเดียวแล้วก็ใช้ไป ก็ถึงตอนนี้น่าน่าจะหมดไม่ไม่ไม่น่าจะหมดคือใกล้จะหมดนะครับ อ่า ตอนนี้ผมตัดโหลด ตัดโหลดทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะเอาแบตมาทดสอบอินเวอร์เตอร์เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระแสเป็นศูนย์แอมป์นะครับกระแสเป็นศูนย์แอมป์ ตอนนี้ผมเปิดอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะครับไฟ อี เอส ติดแล้วนะนี่แรงดันอินเวอร์เตอร์นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับอันนี้โหลด สองพัน วัตต์นะฮะ โหลด สองพัน วัตต์ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับไม่รู้ว่ามันจะตัดอีกหรือเปล่าในอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ เดี๋ยวลองเสียบดูนะฮะ สองพัน สองพันสามร้อย วัตต์นะครับที่ผมเคย test กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไว้ อ่าเคยเอา test กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อยู่ อ่า สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ โหลดตัวนี้นะ ก็จะ test กับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะก็คือที่จะ test เนี่ยไอตัวบอร์ดอ่ะ มันรับได้อยู่แล้วนะครับอ่าบอร์ดบอร์ดตัวเนี้ยระบบ สี่สิบแปด โวลต์รับได้ถึง ห้าพัน วัตต์นะครับแต่หม้อแปลงที่ใช้เนี่ยมันเป็นหม้อแปลง อ่าในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนรีวิวบอร์ดย้อนไปดูนะท่านใดยังไม่ได้ดูนะครับสเปคหม้อแปลงนะครับเจ้าของบอกว่าจ่ายได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ผมทดสอบ ในคลิปก่อนนั้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับสามารถจ่ายได้ไฟไม่ตกนะ อืมตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ แต่ครั้งนี้จะจะลองอยู่ที่ สองพัน สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย ด้วยโหลดสองตัวนี้นะครับ ดูว่ามันจะจ่ายได้สักเท่าไหร่หม้อแปลง UPS ลูกไม่ใหญ่นะฮะก็ จะว่าไม่ใหญ่มันก็พอสมควรนะฮะประมาณนี้ นะครับ ทีเนี้ยถ้าลูกเล็กๆเนี่ยมันจ่าย สองพันสองร้อย วัตต์ได้อ่าไอ้ลูกนี้นะครับที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันน่าจะ ได้ถึง หกเจ็ดพัน วัตต์เลยทีเดียวนะอันนี้ลูกเบ้อเร่อเลยของ UPS เหมือนกันนะครับสองลูกนะครับ UPS ยี่ห้อ เอ พี ซี เหมือนกัน ลูกใหญ่มากนะถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปนะ ค่อนข้างใหญ่มาก น้ำหนักก็ น่าจะร่วม สามสิบ กิโลเลยทีเดียวนะ ยกคนเดียวแทบไม่ไหวนะฮะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับ แต่อันเนี้ยลูกเล็กกว่าเยอะนะครับ ลูกเล็กกว่าเยอะ ถ้าจ่าย สองพัน วัตต์ ลูกเดียวเนี่ย ถ้าจ่าย สองพัน วัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์ไหวเนี่ย นะครับ ไอ้ลูกใหญ่ๆของผมนี่ก็ ห้าหกพัน วัตต์สบาย แต่ผมก็ไม่เคยลอง test ทีนะฮะว่ามันได้สูงสุดเท่าไหร่ นะครับทีนี้มาดูกันนะ ดูนะ ดูนะ จะตัดเหมือนตอนเย็นที่ทดสอบกับ switching หรือเปล่า นะครับ เสียบนะ อ่า นี่นะฮะ ไฟนิ่งๆเลยนะครับ ไฟนิ่งๆเลยนะฮะ เสียบ อ่าเดี๋ยวเสียบให้มันอยู่ในเฟรมนี่นะครับ เสียบนะครับ นี่นะฮะ เสียบเข้าไป นี่นะครับ สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นิ่งๆเลยไม่ตก สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ไม่ตกนะครับ ก็แสดงว่า มันจ่ายได้เกินกว่านี้นะ แสดงว่ามันจ่ายได้เกินกว่านี้นะครับหม้อแปลงลูกนี้ เกิน สองพันสองร้อย เกิน สองพันสามร้อย นะครับ ถ้ามันจ่ายไม่ไหวไฟมันต้องตกแล้ว อันนี้ไฟไม่ตกนะครับ อ่ะนี่นะฮะ สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นิ่งๆเลย อ่ะทีนี้ลองมาดูโหลด มาลองมาดูกันว่า เวลาผมเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ย มันกิน ดี ซี กี่แอมป์นะฮะลองดูนะ รวมอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแบตลิเธียมชุดนี้มันต่อขนานกันอยู่ นะครับ รวมรวมอันนี้ด้วย อันนี้สองอันรวมกันนะ ลองดูนะ นี่นะครับ หกสิบห้าแอมป์ สามจุดสอง นะฮะ อันนี้สามร้อยกว่าวัตต์นะฮะ ประมาณ สามพันหกร้อย วัตต์นะครับ กิน กินแบตชุดนี้ หกสิบแอมป์ หกสิบห้า เดี๋ยวเราจำไม่ได้ อีกทีนึง หกสิบห้าแอมป์ บวกอันนี้หกแอมป์นะครับ ประมาณเจ็ดสิบกว่าแอมป์นะฮะ ประมาณเจ็ดสิบกว่าแอมป์ กินแบตอยู่ที่ อ่า สามพัน กว่าวัตต์นะครับ โหลด โหลด สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ กินแบตอยู่ สามพัน กว่าวัตต์นะฮะ เดี๋ยวมีกลิ่นไหม้แล้ว กลิ่นอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรร้อน สักอย่าง น่าจะเป็นกลิ่นโหลดนะครับ คิดว่านะ มีกลิ่น มีกลิ่น มีกลิ่นความร้อนนะครับ หรือจะเป็นแกน inductor ก็ไม่รู้ inductor มันเล็กจัด อ่ะ ก็ไม่เป็นไร มัน test นานไม่ได้นะครับ inductor ก็เล็กนะครับ ลองดูอีกทีนึงนะฮะดูนี้อีกทีนึงนะครับ นี่นะฮะหกสิบห้าแอมป์ตัวนี้นะ ตัวนี้หกแอมป์นะครับลองบวกกันดู สามจุดสาม กิโลวัตต์นะฮะสามร้อยยี่สิบห้าวัตต์ตัวนี้ อ่ะ นะครับ แต่ไฟไม่ตกนะครับลองดูอีกทีนึงนะเสียบดูให้ดูอีกทีนึงไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ไม่ตกนะฮะ นี่นะฮะไม่ตกนะครับ แต่หม้อแปลงหม้อแปลงค้างหน่อยนึงอ่าพัดลมทำงานเลยนะฮะซิงค์ร้อน นี่นะครับพัดลมทำงานเลย นี่นะครับหม้อแปลงลูกเล็กๆนะฮะหม้อแปลง UPS ยี่ห้อ เอ พี ซี ลูกเล็กๆนะครับ จ่ายได้เกิน สองพัน สองร้อย วัตต์นะฮะ แล้ว ที่ สองพันสองร้อย วัตต์เนี่ยไฟยังไม่ตกด้วยแสดงว่ามันจ่ายเกินนี้น่าจะได้ถึง สองพันห้าร้อย นะลูกเดียวเนี่ย สองพันห้าร้อย วัตต์น่าจะได้นะครับคิดว่าน่าจะได้ อืม แต่ว่าตอนนี้มันกลิ่น กลิ่นความร้อนเหมือนอ่า มันเหมือน สายไฟละลายอ่ะเหมือนสายไฟไหม้อ่ะกลิ่นประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่ามาจากจุดไหน ผมดมดมที่โหลดก็ไม่ใช่นะโหลดเนี่ยมันร้อนอยู่แต่ว่าไม่ไม่มีกลิ่นนะครับไม่รู้ว่า ตรงไหนสายไฟตรงไหนละลายร้อนละลาย อ่าอันนี้ ก็ไม่ทราบนะครับแต่ไอไอ ไอตัวโหลดเนี่ยมันก็ร้อนอยู่แหละ ไอตัวไม่ใช่ตัวโหลดตัว inductor เนี่ยแต่ร้อนก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่ามัน มันกลิ่นละลายของสายไฟในตรงไหนนะฮะโอเคก็เอา test กันเท่านี้แล้วกัน นะครับเพื่อให้รู้ว่า มันหม้อแปลงมันมันได้หรือเปล่าคือสรุปก็คือมันได้นะฮะสองพัน สองพันสามร้อย วัตต์ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย วัตต์นะครับสบายสบายเลยนะฮะไฟไม่ตกเลยสักนิดเดียวนี่นะครับเสียบเข้าไปนี่ฮะ ไม่ตกเลยนะครับ เสียงหม้อแปลงค้างหน่อยนึงอืดนิดนึงนะฮะ ก็สุดยอดนะครับสำหรับหม้อแปลง UPS เอ พี ซี นะครับ ก็ ตัวเนี้ยนะครับหม้อแปลงตัวนี้ผมว่ามันน่าจะสเปค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะอยู่ใน UPS รุ่น สองพันสองร้อย วี เอ นะครับ คิดว่านะฮะเพราะว่า มันลูกมันก็ เอ่อไม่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 เล็กมากนะครับจริงๆแล้วมันมีสองลูกนะไม่ใช่มีแค่ลูกเดียวนะครับมีสองลูก อืม อย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้งานเนี่ยระบบสี่สิบแปดเนี่ยมีหม้อแปลงสองลูกแต่ว่าหม้อแปลงใหญ่กว่าลูกนี้เยอะครับใหญ่กว่าลูกนี้เยอะ อ่ะโอเคครับก็ อันนี้รีวิวทดสอบโดยคร่าวๆนะฮะจริงรีวิวอ่าประกอบลง ลงกล่องเนาะนะครับแต่เอามา test ให้ดู test วัตต์ให้ดูด้วยนะฮะ ประมาณนี้ ครับประกอบมั่วๆไปนะฮะ มั่วๆไปประมาณนี้ก็ก็ พอใช้งานได้นะฮะพอใช้งานได้แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ หาจอมาใส่อีกอันหนึ่งก็จบแล้วนะฮะใส่จอก็ มีจอแสดงผลทาง เอ ซี นะฮะ ถ้าจะให้ดีก็มีจอ วัดโวลต์ ดี ซี อีกสักอันหนึ่งก็จะดีนะครับ พัดลมทำงานนะฮะดูดออก ถ้าเป่าเข้าผมว่ามันน่าจะเย็นกว่านี้อ่ะตัดแล้ว อ่ะโอเคนะฮะคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้า มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงอาจจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะมีการทดสอบที่ วัตต์สูงกว่านี้นะฮะอาจจะมีการทดสอบที่วัตต์สูงกว่านี้นะครับก็เดี๋ยว จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ นะฮะเนื้อหาในคลิปผิดพลาดกันใดขออภัย สวัสดีครับ